ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส
โมทนาบุญน้ำได้ครับ
พาโชคครับ
นี่คืออานิสงส์ผลบุญเพิ่นเมื่อคืนนี่อันนี้
เมื่อนี้ก็ ส พาโชคกับโยที่วัด
ว่าเพิ่นขนเงินขนทองมาให้
เนินหินแดงครับ
ผู้ใดอยากได้เงินได้ทองกลับไปกับโมทนาบุญ
สันทอนนาเพื่อนครับพี่น้องครับ มาเบิ่งพิธีเปิดโชคเปิดโชคเปิดทรัพย์ครับ
น้ำเพิ่นนะครับคนละนิดละน้อย แล้วแต่ศรัทธาเฮาไว้เฮาเฮ็ด
เปิดโชคเปิดภูมิครับ
ไว้เฮาสร้างนั่นแหละครับ
ในพี่น้องกาตามส พาโชคมาเบิ่งน้ำกันครับมานี่ก็มาพ่อเจจินดาครับบ่ฮู้ว่าเจจินดามีหยังฝาก
มาโชคเพิ่นก็มาแล้ว
FC บ่น้อมื้อนี้เนาะ
นี่คืออานิสงส์ผลบุญ
ค่ะ
สวัสดีครับ
บ่ได้คักบ่ได้แน่ครับด้วยอานุภาพ
อันนะคะก็ ตัวเลขน้ำเพิ่นกับ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะ
บุญสุดปาน
ครับเลขในใจเจจินดามีบ่ครับ
บ้านลือนะครับ
ฮะ
สิทำบุญกับเพื่อนท่านนี้นะครับ
เลขในใจของเจจินดามีบ่ครับงวดนี้
เฮาสิได้โชคได้ลาภเฮ็ดให้เพิ่น
มีแต่ 78นั่นแหละค่ะ
โอ้ 78
ทำให้เพิ่น
ที่เคยฝันมา
บ่เลขในใจเขาในฝันมันบ่ครับ
เป็นอานิสงส์มาอีกแล้
จ้ะ
เลขในใจของเจ 78 เด้อพี่น้องถ้ามักชอบน้ำเจก็เอาไป
วคุณแม่เศรษฐี
จ้ะ
ลงทุนเบิ่งครับ
แม่ไทยนะครับที่
ค่ะ
สำหรับงวดนี้ครับ
อุปถัมภ์วัด ป่า
78มาสันละวา
เนินหินแดงเฮา
มักอยู่เลขมันติด7แหม
200 บาทโอ้กลับมา200
ครับ
ล้านเด้อแม่เด้อ
มักเลข เอาเจมักเลขติด7บ่ครับ
งวดที่แล้วก็ว่าโชคดีทั้งบนทั้งล่าง
แม่นค่ะ มักทั้ง7
ก็เลยมัก 78
นั่นแหละคืออานิสงส์ผลบุญแท้ๆ
มักทั้ง7 มักทั้ง 8 มักทั้ง5 นำมันเลย
โอ้โ
มาอีกแล้วแม่
ค่ะ
หมักหมดสุโตนบ่ครับที่เลขคนอยู่นี่
มาอีกแล้ว 100 บาทเอากลับไป100 ล้านเด้อ
จ้า มันงามค่ะ
โหงาม
แม่เด้อ
เบิ่งก็จัง
มันบ่ครับ
สาธุสาธุ
สิแม่นน่ะ
ถ้ามันผู้สาว
บุญรักษาเทวดา
กะ
แต่งงาน
คุ้มครองด้วยอานุภาพของบุญ
งามค่ะ
<laughs> คันผู้สาวก็งามมาสั่นละวาครับ
แห่งวันนี้ ที่ได้เปิดภูมิเปิดบุญเปิดบารมีเปิดขุมทรัพย์อยู่ณสถานที่วัดป่าโนนหินแดงนี้ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับขอบคุณครับเจ๊ครับ ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขครับ
ขอให้เป็นเศรษฐีคนใหม่เร็วๆนี้ เงินไหลน่องท่องไหลมาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เพิ่นสิมาล่ำถวาย
เอาเด้อ
ชัดเจนแล้วค่ะว่าสั้นค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยอานิสงส์ผลบุญเฮา
ค่ะชัดไป
เขียนไว้จดไว้เด้อค่ะเด้อ
ซี่สุขุสุคนนะครับเด้อ ด้วย YouTube เพิ่นก็ได้มาเปิดให้เฮาแล้ว3ซ่องกำแพง3ซ่องกำแพงนะครับหลวงพ่อเพิ่นก็อยากสร้างกำแพงนะครับเด้อเพิ่นได้มาเฮ็ดให้เฮา3ซ่องพุทธธรรมสงฆ์พอดี ด้วยภูมิเจ้าที่ด้วยเราเทพเทวดา 2-3 มือฝนตกปัดมือเว้นแต่ว่ามือนี่เป็นมือบวงสรวงฝนหยุดนะครับฝนหยุดทันทีเลยได้บรรยากาศเท่าดีมากบ่รวยเข้านี่สิรวยเข้าไหน นะครับ โดนตียังไงเนาะ นะครับ เอาเงินไหลน่องท่องไหลมา มาแล้วได้เฮ็ดบุญเด็ดกุศลเด้อได้สร้างน้ำทำบุญแล้วแต่ศรัทธา เข้ากลับไปบ่ว่าการงานอันใด เฮาก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเฮาเฮ็ดธุรกิจอันใดเฮาก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้เฮาตั้งจิตตั้งใจเอาณมื้อนี้วันนี้ ก็เสียว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ครับอันยิ่งใหญ่มากเลย ครับมื้อนี้ ด้วยบวงสรวงด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบารมี
อันนี้ก็คืออาจารย์สมหวังครับ
มาซอยครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างนะครับ
FM Tuner.
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามและรับชมนะครับผลพารวยนะครับ
Bluetooth mode.
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้
ครับตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มครับพิธีสิ้นสุดลงไปแล้วครับพี่น้องครับ พิธีสิ้นสุดลงไปแล้วพี่น้องก็เริ่มทยอยกลับบ้านแล้วครับ ปิดเลยปิดเลย
สวัสดีค่ะ พี่น้องขอจบขอลงเวัทีเด้อค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับผลพารวยครับ
บ ฝากช่องน้ำแนวยาฟ้าจบครับ ฝนพารวยนะครับเด้อฝากช่องหน่อยๆน้ำแน่นะครับ
ครับครับครับอย่าลืมนะครับเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนเด้อครับเด้อผลพารวยครับ
กดไลค์กดแชร์
ครับ
กันไปเนาะค่ะ
ครับผม
ครับ
เพื่อจะได้มีโชคมีลาภน้ำพระอาจารย์เพิ่นนะครับเนาะมาเมื่อนี้นะครับเนาะฝากไปน้ำแน่นะครับ
เอฟ ครับ
เด้อ
ครับ
ในโชคได้ลาภแล้วก็เข้า มาซอยครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับร่วมเฮ็
AUX mode. FM Tuner.
ครับ
ดร่วมสร้างน้ำกันนะครับ
Bluetooth mode.
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้ยืมก้อนเถอะ
คุณแม่ฝันดีบ่ครับ
โอ้ยไม่ฝันเลยนอนหลับสนิท
<laughs> นอนหลับสนิทเลยนะ
มันเหนื่อยมากเหนื่อยเตรียม
เพราะว่า ปกติคุณแม่มีแนวทางอยู่แล้วปกติ
ค่ะ
งวดนี้มีไหมครับงวดนี้
งวดนี้มีไหมเหรอ ก็มี
ครับ ฝาก FC ได้ไหมครับคุณแม่ครับ
ฝาก FC เหรอ
ครับผม
บนนะ
ครับบน
92
92ตัวเดียว
ค่ะ
บน92ครับอันนี้จากคุณแม่จุฑาทิพย์ครับจากอุดรครับ
ค่ะ ถ้าล่างนะ
ครับ
ล่างเราจะซื้อ119กับ17
ล่าง19กับ17ครับอันนี้เลยแนวทางจากคุณแม่จุฑาทิพย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
บน92ไม่ต้องกลับ
ค่ะ
บน92ไม่ต้องกลับครับ ล่าง19กับ17 ครับ
19กับ 17ค่ะ
อันนี้คุณแม่เพิ่นฝากถึง FC ครับ อันนี้คือแนวทางจากคุณแม่จุฑาทิพย์เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะรวยๆด้วยกันนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ดนตรีก็เป็นตะฟ้อนอยู่ครับพี่น้องครับ เลาะเบิ้งแผงลอตเตอรี่ครับ 1917นี่ไม่น่าจะมีแล้วครับ1917 92ก็ไม่มีครับ92ก็หมดครับ1771นี่ก็บ่มีครับ หารอเบิ่ง9229นี่ก็หมดแล้วครับ1771นี่ครับ ครับ นี่ครับคุณแม่เพิ่นก็มาครับหลายผู้หลายคนครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บรรยากาศก็ สิ้น พิธีก็สิ้นสุดลงไปแล้วครับพี่น้องพิธีสิ้นสุดลงแล้ว
สิไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ผู้ใดฟ้อนรางวัลที่หนึ่งว่าสั้น
ได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งน่ะ
ครับ ผู้ใดฟ้อนรางวัลที่หนึ่ง ผู้ใดฟ้อนได้รางวัลที่หนึ่งว่าสั้น ซื้อแล้วจัดแล้วเจ๊จินดาครับ นี่แหละครับลงทุนตามเจ๊นะครับเด้อ ลงทุนตามเจ๊ครับ87 57ครับ57นี่หลายใบครับ
มันบ่มีตัวกลับ มันได้ซ้ำนี่ค่ะ
57 นี่ มีเท่าใดเหมาหมดเจ๊จินดาว่า ครับเจ๊จินดาเหมาแล้วครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยาก ถูกเลขให้ล่ำมาสั่นเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าผู้ใดล่ำที่ถือเลขว่าสั่นครับ อ้าว อาจารย์สมหวังคือบ่ล่ำเนาะ
ตีข้องครับตีข้อง
โอ้อาจารย์สมหวังตีข้องอย่างเดียวว่าสั่น เบิ่งตัวเลขเด้อครับเด้อ
8 5 4 3 2 3ค่ะ คือหมายเลขบัญชีทางวัดเด้อค่ะ
เอา ก็คือสิชัดเจนนะเนาะครับพี่น้องครับตัวเลขก็คือสิชัดเจน27578ครับ54323นะครับ54323ครับก็สิคงสิชัดเจนแล้วครับหมายเลขบัญชีทางวัดกับ ธนาคารกสิกรไทยครับ ครับอันนี้หมายเลขบัญชีครับ ธนาคารกสิกรไทยครับ